สวัสดีครับพี่น้องครับ อ่ะเมื่อได้พามาเบิกมาชมทีมงานเสียเมาครับ อ่าแพ็คคู่พุ่นนี่คู่โบต้าครับ โอ้คำรอละพี่น้อง อ่า ห้าโมงกว่าแล้ว แล้วว่าบุให้นี่ ตะเว้นคำเหรอ เสียเมาครับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด คูโบต้า แพ็คคู่ครับ L สี่ สิบเจ็ดศูนย์แปด ครับ โชเฟอร์เหลี่ยมปูนพี่น้องอยู่ฟังคุณ ไฮหน้า บ่เสมอพี่น้องนะครับไฮหน้ามันหลายเหลี่ยมหลายมุม โชเฟอร์เฮาต้องดัดจังหน่อยครับดัดให้มันตรง มันจังสิไถง่ายนะครับ ดัดให้มันตรง จังสิไถง่ายครับ อ่า รอบไปรอบมามันก็สิ ง่ายๆนะครับ เออ เขาดีอยู่ครับเมื่อวานฝนตกแห้งพี่น้อง คันฝนบ่ตกเมื่อวานนี่ไถบ่เข้าดอกนี่ อืม ตรงแล้วบ่ แรงบิด ร้อยห้าห้านิวตันครับ สี่สูบ Direct Injection บ่มีเทอร์โบพี่น้อง ห้าสิบแรงมา ผ่านตาสร้างนะครับ เอาดีเด้พี่น้องเบิ่งรถจวดจวดเลยโค้งโด่งๆ น้ำหนักดีครับรุ่นนี้ผ่านรุ่นนี้ ไถลึกยังแกนโลกนะเพิ่นว่า อู้ ตกปุ๊บรถเบิ่งกันนะว่ามันกบบ่กบง่ายบ่ อืม มันกันนะพี่น้อง อู้ โพงกบ ไปทางไหนล่ะบุ เห็นแต่โพงมันครับ โอ้ทางหน้าเป็นสาพี่น้อง โอ้สาอยู่กลางเลย เอา โชเฟอร์เฮาเอาเหลี่ยมไหนดี หาเหลี่ยมหาไล่เอาครับ สำหรับโชเฟอร์รถไถเฮา นี่ มันเป็นสาหน่วยหนึ่งครับอยู่กลางนี่ไถไปจังไดล่ะนี่ อ่ะ เอาดีครับ โอ้ไปจุดทางนั้นเนาะบาดนี่คือควนไฟท่านเนาะบาดนี่แสบตาเลยพี่น้องเอ้ย เออ <coughs> เอา เอ้ยควนไฟมาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ แกพัดลอย อ่ะตรงเนี้ยจังน้อยแล้วพี่น้องบาทนี่ ตะกี้โค้งหน้าโค้งหลังครับ ดัดแล้วดัดอีก เริ่มไถกันแล้วพี่น้องสำหรับหน้าถ้ำ นะครับฝนตกเมื่อวานนี่ รถไถก็มีงานทำนะครับ ผมก็ไปไถของเจ้าของมาคือกันล่ะครับมื้อนี้ เออเขาดีอยู่พี่น้อง สภาพถือว่าโอเคอยู่นี่เบิ่งเอาพี่น้องกัน ถือว่าไถเลิกอยู่ นี่ คันฝนบ่ตกนี่หลายมืออาจจะแข็งครับดินถ้ำนะครับ อือ อ่ามันแตก พุ่งพุยพุยพุยดีพี่น้อง อ่าโอ้ ไงมาทางพุ่นครับ นะควนไฟ โอ้ หน่วยใหญ่เติบอยู่เด้พี่น้องสะ น้ำขวบปีครับสาเพิ่นบ่แห้งครับ ปลาก็น่าจะมีอยู่ดอกแนมเบิ่ง อ่าเริ่มสิจุดเริ่มสิเผากันและล่ะพี่น้อง บ่จุดบ่เผาก็บ่ได้ครับ มันเฮ็ดบ่ได้เนาะครับ ไถมันก็มีแต่เฟี้ยง มันก็บ่เข้านะครับ ผู้ใดก็จมกันสุคนพี่น้องสำหรับชาวนาเฮาอ่าบ่ให้จูดให้เผาเฟียง อ่ามันสิไถจังไดมันสิปั่นจังไดเนาะครับเนาะ ผู้บ่เฮ็ดเพิ่นก็บ่เข้าใจละพี่น้อง เออ มันก็มันเฮ็ดยากบ่เฮานะครับเฮ็ดยากนะครับสำหรับชาวนานี่ คันเฮาว่าหน้าแห้งนี่ครับ มันมีเฟืองมีหยังมันก็ค้างเฟืองค้างหยังไป เขาก็บ่เกิดนะครับ ยามเฮาปั่นมันก็ค้างน้ำเฟืองน้ำหยังไปมันก็บ่เกิดเนาะพี่น้อง เออ คันมันแจบมันก็เกิดอยู่แล้ว อ่าเฟืองหลายๆมันก็มาสิเกิดให้เนาะพี่น้องอากาศถืออากาศฟ้าวทั้งนอกมันก็บ่ขึ้น อ่าแพ็คคู่ครับคูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปดคำหล่อพี่น้องคุณตะเวนสีทอง อ่าโชเฟอร์เมาครับ สนใจก็ติดต่อเพิ่นได้ครับเจ๊สาว ทีมงานทางหนองกุงผู้เงินเสรภูมิครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง L สี่สิบเจ็ดครับ แพ็คคู่มานี่ อ่ะมาเบิ่ง L เจ็ดครับ L สี่เจ็ดศูนย์แปด แพ็คคู่ โอ้สภาพยัง งามๆอยู่พี่น้อง อ่ะ เกือบจะเสร็จแล้วครับสำหรับวิ่งนี่ เออ L สี่เจ็ดศูนย์แปด อันนี้เพิ่น ออกมาก่อนนะครับ อ่าขั้นแรก ของทีมงานเสียเมาครับ หลายปีแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าสภาพยังงามๆอยู่ เพิ่นรักษารถได้ดีครับ สำหรับเฒ่าแก่เมานี่ นะ รถเกี่ยวก็มีพี่น้อง ยามเกี่ยวกะ เพื่อนเพิ่นไปเกี่ยวพร้อมครับ อืม พอเพิ่นมีทั้งรถไถรถเกี่ยว ติดต่อเพิ่นพุ่นละครับทางหนองกรุง อ่าหมู่หาครับ ภูเงินเสรภูมิร้อยเอ็ด ไกลๆเพิ่นไปให้บ่ดอกว่า เพิ่นก็สิไปแต่แถวบ้านเฮานี่ล่ะ หน้าป๋าพิมพ์ มื้อนี้ จัดแพ็คคู่เลยป๋าพิมพ์ หกใบคือกันพี่น้องโอ้เขาดีครับ กี่ไถฟงจากๆเลย จูดแน่ บ่จูดแน่ครับเฟื่องเออก็ใครก็บ่จูดครับ ผู้ใดก็อดเอา จนว่าฝนตกนี่ล่ะพี่น้องคันฝนตกอะ ก็ต้องจูดแล้วครับบัดนี้ เพราะว่ามันถึงยามเฮาสิได้ไถแล้ว บ่ไถก็บ่ได้แล้วครับ ผู้ใด ถ้าไว้โดนมันก็สิไถยากครับมันสิแห้งก่อน แต่ว่ามื้อนี้นี่เขาจวดๆครับ เพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนี่ นะครับตกหมู่บ้านนี่ เขาดีอยู่พี่น้อง เจ้าของหน้านี่ยิ้มบุยๆละรถไถไถเขา เออ สุปีนบอกโอ้ย พวกเรื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย เจอขี้ดินเย็นแก่น อืม อ่าแต่ว่าเที่ยวนี้โอ้เขาดีครับพี่น้อง พุ่นล่ะ จวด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 เลย ดีใจน้ำพี่น้อง บ้านเฮานะครับ ฝนตกแล้ว ก็สิยิ้มกันได้ออกจักหน่อยแน่ เพราะว่าไถหุ่นเฮาก็รอบแรกเฮาก็ ไถได้เลิกนะครับ ผู้ลางคนก็ ประหยัดงบนะครับไถเทื่อเดียว รอรอปั้นนะครับ อ่าอ่าผู้ มีหมากเยอะเนี่ยก็ไถสองรอบนะครับ โอ้มันก็ โก้ปัญญังล่ะพี่น้องกันไถสองรอบนะครับงาม ดินมันก็นวลเขามันก็เกิดดี อ่ะ พอกันทางช่อง YouTube สมบัติ ดั้มซิ่งคือเก่าพี่น้อง วันนี้ สิพา มาเบิ่งมาชม รถไถหน้าบาทนี่ครับไถหุดหน้าปั้นหน้าว่านเขา ผสมผสานกันไปครับรถดำรถแมคโครอะไรพี่น้อง อ่ะสำหรับวันนี้ก็ค่ำแล้วล่ะพี่น้อง ที่ได้ กลับบ้านกลับซองกันแล้วล่ะผมก็ผ่านมา พ่อพอดีนะครับก็เลยมาจัด ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน โอ้ยผุ่นตะเวนสิตกดินแล้วพี่น้อง อ้าวขอให้มีความสุขสุขสุขคนพี่น้อง คลิปหน้าพอกันไหมครับผม สวัสดีครับ